ถึงกล้วยจะเตี้ย แต่ว่าไม่ได้ตัดกันง่ายๆนะคะ สวัสดีค่ะ กล้วยน้ำว้าเตี้ยค่ะ วันนี้ตุ๊กมาที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ กล้วยสุขาเครือ เนี่ยเพื่อนๆเห็นอะไรไหม ก็คือมีมดดำเต็มเลยจ้า วิธีการตัดกล้วยน้ำว้าเตี้ยอย่างถูกวิธีและเหมาะสมที่สุดนะคะ เชื่อตุ๊กค่ะ ตุ๊กเรียนมานะคะ นี่เลยคือขั้นตอนที่ถูกต้อง เพื่อนๆไปตัดตามใจชอบไม่ได้นะคะ ไม่งั้นกล้วยของเราจะช้ำ ถึงต้นเขาจะเตี้ยก็ตามนะคะ อันนี้คือวิธีตัดนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องเอาใบเขาออกให้หมดค่ะเพื่อนๆนะคะ อันนี้พี่กระรอกกระแตกินใบ เห็นไหมคะที่ส่องเข้าไปเมื่อกี้คือ มีทั้งมดดำแล้วก็ไข่นะคะ ตุ๊กกำลังทำวิธีการตัดใบเขาออกก่อนนะคะ เราจะไปหยิบเครือแล้วตัดเอาง่ายๆเลยไม่ได้นะคะ ทุกคนเราเป็นคนเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการตัดกล้วยอ๋อเนี่ยในระหว่างตัดกล้วยไปเจอรังนกค่ะ ไม่มีนกนะคะ เราตัดกล้วยนะคะ เราก็มันไม่ใช่เรื่องกล้วยๆเลยค่ะ เราต้องตัดให้มันเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าไหนๆเราก็เป็นคนที่เรียบร้อยอยู่แล้ว เดี๋ยวแม่ย่าจะว่าเอานะคะ เพราะว่ากล้วยน้ำว้าเตี้ยเนี่ยเรามาตัดที่จังหวัดสุโขทัย โอ้โหหมดเยอะนะคะ เป็นบ้านของแม่ย่าเนาะ เพราะฉะนั้นคนเรียบร้อยอย่างเราก็ทำงานทำให้มันเรียบร้อยค่ะ ไม่ใช่สักแต่ตัดทรงๆ เดี๋ยวพอดีแหละ โอ้โห เดี๋ยวจะมีคนมาว่าเราทำงานไม่เรียบร้อยนะคะ นี่ก็ตัด อันนี้เป็นบรรยากาศรอบบ้านนะคะเนี่ยจะตัดยังไงก็ตัดไม่ได้สักทีนะคะทุกคน มดดำเยอะจริงๆค่ะ แล้วมันก็กัด เห็นไหมคะ นี่ที่บ่นๆนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะว่ามดเยอะจริงๆนะคะ ในระหว่างการตัดไม่มีการสวดท่องคาถาใดๆนะทุกคน เชื่อตุ๊กตุ๊กเรียนมา <laughs> อันนี้พยายามที่จะเขี่ยไข่ของเขาออกไปนะคะ ไข่มดแดงคือแบบเยอะมาก เพื่อนๆดูต่อนะ มันพีคมากเลยค่ะ เราไม่อยากจะบรรยายเลยค่ะ อยากให้เห็นภาพด้วยตัวเอง ที่จริงอยากเปิดเสียงสดด้วยซ้ำนะคะ แต่อาจจะได้ยินคำพูดคำจาที่ตุ๊กแบบอุทานออกไปอาจจะไม่เรียบร้อยนะคะ อันนี้กำลังทำอยู่นะทุกคน นี่เราทำอย่างตั้งใจนะ ใช่เราตั้งใจมาก ถ้าสังเกตสีหน้าแล้วโห สุดยอดนะคะ แต่ว่าไม่ได้สวดคาถานะคะ ไม่ใช่เป็นตัดกล้วยแล้วสวดคาถามหาเสน่ห์ไม่ใช่นะ นี่คือการตัดกล้วยน้ำว้านะคะ เนี่ยก็ทำอย่างขมักเขม้นเป็นคนที่ขยันขันแข็งมาก จนตากล้องเดินหนีจ้านะคะ ตากล้องรำคาญนะคะ ก็หนีไปเรียบร้อยแล้ว เราก็อ้าวตากล้วยยังตัดไม่ได้เลยนะคะ จับตรงนั้นไม่ได้เลยมดเยอะมาก เราก็ ตัดตามวิธีของเรานะคะ ด้วยความเรียบร้อย จากที่เราเป็นเด็กบ้านนอกคอกนานะคะ เคยทำนาทำไร่ทำสวนมาก่อนนะคะ วันนี้มีโอกาส ก็เราก็จะทำหน้าที่การตัดกล้วยที่ดีของเรานะคะ เรียบร้อยเนาะ เราต้องทำให้มันเรียบร้อยนะทุกคน เดี๋ยวคนอื่นเขามาเดินผ่าน โอ้ ใครตัดกล้วยไว้เนี่ยไม่เรียบร้อยเลย อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เก็บให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นใบกิ่งก้านของเขานะคะ อันนี้คือวิธีการตัดกล้วยที่ถูกวิธีนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะไม่ให้กล้วยของเราช้ำเนาะ ใครที่ไปทำวิธีอื่นเนี่ยอาจจะผิดนะคะทุกคน อันนี้คือวิธีที่ถูกที่สุดแล้วนะคะ ดูตัวอย่างไว้ ดูตัวอย่าง แล้วจดจำแล้วนำไปใช้นะคะ มันคือวิธีการตัดกล้วยนะคะ โอ้ ตอนนี้คือใกล้ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เสร็จสิ้นแล้วนะคะ เพราะว่าต้นกล้วยของเรานะคะ ได้โน้มลงมาแล้วเนี่ย ทุกคนเห็นไหมกล้วยเราจะไม่ช้ำเลยนะคะ โอ้โห เชื่อตุ๊ก ตุ๊กเรียนมา อันนี้ช่างบอกนะ ตุ๊กยังไม่เชื่อเลย เพราะว่าเคยซื้อกินนะคะ กล้วยบางเครือมันช้ำนะทุกคน นี่เห็นไหมไม่ช้ำเลย เลิศค่ะ นี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน นี่เสร็จแล้ว ตัดกล้วยเสร็จแล้วจ้านะคะ กล้วยน้ำว้าเตี้ยไม่ได้ตัดง่ายๆอย่างที่เราคิดนะคะ ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ดูตุ๊กจนจบคลิปเลยกราบขอบพระคุณนะคะสำหรับคอมเมนต์ที่สุภาพนะคะ ใครคิดว่าตุ๊กทำผิดวิธีก็เม้นต์มาได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับการ